สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Quetzal ครับผม ต่อจาก part ที่แล้วผมเราเข้าสู่ในส่วนของ Pokemon gen 9 ก่อนที่เราจะจับ Pokemon gen 9นะครับผมก็จะเป็น Pokemon เทพใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่เราจะจับเทพเนี่ยเราไปจับ Pokemon พิเศษกันนะฮะ Pokemon พิเศษนี้มีชื่อว่า Pokemon พาราด็อกนะครับผมพาราด็อกก็หมายความว่า Pokemon ที่ข้ามกาลเวลามานะฮะ เราอาจจะได้ยินแบบทฤษฎีพาราด็อกก็คือแบบ ย้อนอดีตไปฆ่าปู่ทำให้เราเนี่ยไม่เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนั่นคือว่าเขาเรียกว่าการเกิดการพาราด็อกนะฮะแต่นี่คือเป็น Pokemon ที่นั่ง time machine ขึ้นมานะครับผมมายังปัจจุบันนะครับผมก็จะเป็น Pokemon ที่โผล่มาในภาค Scarlet แล้วก็ Violet ภาค Scarlet เนี่ยจะเป็น Pokemon จากอดีตนะครับผม time machine มาจากอดีตนะครับแล้วเข้ามาสู่ในโลกปัจจุบัน สำหรับ Pokemon พาราด็อกที่มาจากอนาคตนะครับผม ก็จะเป็นแบบขึ้น time machine มานะฮะจากอนาคตขึ้นมานะฮะก็จะเป็น Pokemon จากภาค Scarlet นะฮะผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมซึ่ง Pokemon พาราด็อกที่เราจะ จับกันก่อนนั่นก็คือ Pokemon พาราด็อกจากอดีตก่อนนะฮะแล้วค่อยไปอนาคตเนาะ Pokemon ตัวแรกนั่นคืองายักษ์นะฮะชื่อได้ถูกแปลโดย Pokemon Official นะครับผมภาษาอังกฤษชื่อว่า Great Tusk ภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าอิดาอินาคิบะประเภทดินต่อสู้ Pokemon ในอดีตเนี่ยนะฮะก็จะมีความสามารถเหมือนกันทุกตัวนั่นก็คือสังเคราะห์พลังโบราณ หรือโปโตซิมโบซิส หากผู้ใช้เนี่ยถือ boost พลังงานเมื่ออากาศแจ่มใสค่า status ที่สูงที่สุดจะเพิ่มขึ้น โอเคนะไปหาดอนแพนมาก่อนดอนแพน ผมได้ไปเปิดวิกิแล้วดอนแพนจะเป็น Pokemon ที่หมายเลข232นะครับผม232ตัวนี้นะครับผมมันมาจากดอนนะแพนปี้แพนปี้เกิดที่ไหน เกิดที่ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้นะฮะอ่ะไปนะจุดนี้ จุดนี้ได้เป็นซาฟารีครับผมที่มันขึ้นมาเป็นจุดๆนะฮะ ขึ้นจุดมาก็น่าจะเป็นซาฟารีชัวร์ๆเลย ตรงไหนของซาฟารีก่อน ตรงนี้ไปอันแรกไป แพนปี้ไม่เจอช้าง ช้างสีฟ้านะครับผม ไม่เจอ <laughs> เอียงวะ โปเกเด็กบางคนบอกว่าพี่ครับ ผมไม่สามารถเปลี่ยนไอ้จักรยานได้ใช่ว่าตัวละครนะครับผม ตัวละครครับ เช่นตัวละครของ กาล่าตัวนี้นะครับผม กอเลียนะฮะ กอเลียจะไม่สามารถมีจักรยานอันที่2ได้นะ เดี๋ยวผมลองละเนี่ยกด A มันไม่เปลี่ยนนะฮะ สำหรับคนที่ใช้จักรยานไม่เป็นนะครับผม ต้องว่าลองเปลี่ยนตัวละครดูครับ แต่ละตัวแบบมีจักรยานต่างกัน <laughs> เอาละมาหาแพนปี้กันครับ โปเกเนป ไม่เจอ ไม่เจอ แพนปี้ โปเกเด็กนี่หลอกลวงฮะ <laughs> ไม่เจอ ดูสีฟ้าๆเอาไว้ครับ ไม่เจอจริงๆดิ ไม่มีอะ ไม่มีครับผม อะไรวะ เอียงวะ ลองไปอีกโซนหนึ่งฮะ โซนนี้ชื่อว่ามันจะต้องใช้จักรยานตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนใช้จักรยานตัวนี้ นะ กด X กับข้างบนพร้อมๆกัน ต่อไปต้องเป็นจักรยานคนละแบบนะ มีคนถามผมเยอะอะ ผมจะเป็นต้องตอบจริงๆนะฮะ เจอละ แพนปี้อยู่นี่ แพนปี้ มาละ เจอละ โอ้ยโย ใช้โปเกแนปเลย นะ กดปุ่ม A นะครับผม ค้างไว้ แล้วก็เดินนะฮะ โอเค ควิกบอล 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 เอาควิก เป๋าซื้อครับผมนะ เอา เวน มันไม่ยอมเนี่ย โอเค ควิกบอล แค่นี้แหละ ตาย เขาบอกว่าให้จับที่ ไปจับที่ได้ที่ถ้ำเมตามอน เอ้ย ต้องให้เป็นดอนแพนก่อน ต้องให้น้องแกร่างเป็นดอนแพนก่อน เปิด EP Share Key Item นะฮะ EP Share ยูทเลย โอเค Pokemon พาราดอก Yes ให้สเกลแล้วกันเนาะ ส่วนตัวนี้ใช้ Spirit Shackle ครับ มันแพนแกนล่างนะผมไม่จะเป็นท่าชาม แทนท่าเอนดัวไป ลาสรีสอร์ทโอเค เรียนไหมครับเวล40แม็กไกเชอร์ติดโปรเทคครับ Spirit Shackle ครับไม่โดนนี่หว่าเป็น Pokemon normal ฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับผม Double Edge ครับ กายล่างครับผม โอเคกลายเป็นร่างเป็นดอนแพนครับ โอเค แค่นี้เราก็มีดอนแพนแล้วนะครับผม ฮิวก่อนนะฮะ เอาล่ะไปในส่วนของถ้ำเมตามอน ให้เอา Pokemon ขึ้นข้างหน้า เอาดอนแพนขึ้นข้างหน้า ถ้ำเมตามอนโอเคอันนี้ตามไกด์ที่น้องเขียนมาให้นะ ด็อกเตอร์สดะ นี่ไงเพียบเลย อ๋อมันเป็นตัวแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหฮะ มันจะมีม่อนออกมาอย่างนี้เลย อ๋อโอเคนะฮะ อ่ะเขาสวิปเขาสวิป เขาสวิป สปอร์ครับ อุ้ย อะไรวะ Mega Stone Battle Item Evo เอานะครับผม level ball level ball เรียบร้อยนะฮะ Giga Impact นะครับผม โอเคจับตัวแรกได้แล้วนะ เดี๋ยวขอปิด EP Share ก่อนเนาะ <laughs> อยู่ไกลซะด้วย โอเค ขอสัก 2-3 ตัวได้ไหม Quick Ball ได้ไหม ได้ฮะ ไม่ได้ฮะ รันเพียบเลยเพียบเลย <laughs> ฟอสซิฟฟอสซิฟฟอสซิฟ โอเค เลเวลบอล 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 จะจับมา3ตัวเลยเอาให้เต็มตี้เลย โอเคเต็มตี้ละ นี่ศาสตราจารย์ซาดะนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นใน Pokemon ภาค Scarlet and Violet นะครับผมเธอจะเป็น คนที่ เป็นแม่ของเจ้าตัวพระรองนะ <laughs> โอเค ซึ่งอย่างว่าแหละนะฮะ อย่างว่าแหละเพราะว่าเธอเป็นหุ่นยนต์อีกทีนึง <laughs> ตอนที่ผม stream อยู่โอ้โหเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เป็นหุ่นยนต์ ข้าไม่ใช่แม่ของเจ้านะ <laughs> โอเคนะครับผมตัวต่อไป Pokemon พาราด็อกนะฮะ Scream Tail Pokemon พาราด็อกตัวที่2ชื่อว่าหางตะเบง Scream Tail หรือว่าซาเกบูชิโปะ Pokemon พาราด็อกนะครับผมธาตุ fairy พลังจิตมีพลังคือสังเคราะห์พลังโบราณ จักรีพับภูลินหมายเลข39นะฮะ39จักรีพับ โอเค ทำตรงนู้นนะโอเคปะ ไปจับกันครับ ปะ <laughs> จักรีพับครับผม เซิร์ฟ จักรีพับ คือผมจะไม่ใช้ Pokemon ที่อยู่ใน PC นะฮะ ผมจะจับเอาเดี๋ยวน้องๆหาไม่เจอนะฮะ แล้วพี่ไปเอามาจากไหนอ่ะ นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้น เราจะ จับนะฮะ ควิกบอล เรียบร้อยผมจักรีพับจับได้ละ โอเคหรือว่าผู้ลิน เอาละมาครับ ตัวนี้นะครับผมชื่อว่า Scream Tail นะฮะ Scream Tail หรือว่าหางตะเบง <laughs> หางตะเบง มีชื่อว่าซาเกบุชิโปะ ปะ นี่ไงมาแล้วหางตะเบง โอ้ใช้นี่ซะด้วย ฟอสวิป ฟอสวิปฟอสวิป เลเวลบอล โอเคจับได้แล้วนะครับผม Level up กระจุยเลยคราวนี้ อัพกระจุยเลยคราวนี้ <laughs> โอเคไป30 31 32 33ใจโลวัน มา เฮ้ย มาแล้วครับผมมาจักรีพับ นะ Scream Tail อีกสักตัวหนึ่งฮะ นะ มันไม่ได้หายากอ่ะ <laughs> ลองใช้ควิกบอลดูครับ นี่ฮะได้ฮะ โอ้โหครับ <laughs> เวียวพุ่งเลย โอเคจับมาแล้วครับผมสำหรับซาเกบูชิโปะ ตัวต่อไปนะครับผมเห็ดคุ้มข้าง มาฮะ เอา PC เอานี่ไปเก็บ เห็ดคุ้มข้าง หาอามองกุส เป็น Pokemon หมายเลขเท่าไหร่ ตัวที่3เห็ดคุ้มคลั่ง Brute Bonnet อาราบุรุทาเกะนะครับผมเป็น Pokemon พาราด็อกนะอดีตครับผม ประเภทพืชแล้วก็ความมืดความสามารถเหมือนกันกับตัว1กับตัว2เลยนะฮะ นั่นคือสังเคราะห์พลังโบราณอะไร อะมองกูส591นะครับผม โอเค591เอาชิบหายละอ๋อใช้ต้องให้ตัวเห็ดในกายล่าง จับที่ไหนเอ่ย ตรงนี้ ไปกันไปจับกันครับ จืบ แก๊ง Pokemon จับเอาไว้จับ Pokemon อีกทีหนึ่ง โอเคโปเกแนป เห็ด ควิกบอลไปเลยจบ ไปครับ เห็ดคุ้มข้างต้องเก็บเวลก่อน ตัวนี้เป็นไม่ได้มี skill โจมตีเลย <laughs> ไม่มี skill โจมตีเลยนะ สวิตครับ มันกลายร่างครับผม แม็กแพนทิซึม แล้วก็สเกลครับ โอเค Protect ทิ้งไว้ฮะ เลิก Protect แล้วก็โดนฮะ Spirit Shackle ไม่โดนครับผม โอเค อ่ะ อ้าว EP ไม่แชร์ ชิบหาย <laughs> ลืมไป ไปต่อนะ แม็กแพนดิซึม แล้วก็ท่าสเกล มงกุฎกายล่าง เคียร์สบอง สวิตเซนออก ทักษิณนะ เฮ้ย ท็อกซิน ท็อกซิน จะ Protect ไปอีกนานแค่ไหน โอเค เรียบร้อยครับ เลดพาวเดอร์ กายล่างแล้วฮะ โอเค อมองกูส ไปกันครับ เอาพี่เห็ดขึ้นเนาะ Pokemon พาราด็อก เอาเห็ดขึ้น มีเทมติดมาด้วยเว้ย นี่ไงเห็ดคุ้มข้าง นี่เลยปาควิกบอล เรียบร้อยนะครับผม พี่เห็ด โซล่าบีมเดอะ เรียบร้อยนะครับผม จับเห็ดคุ้มข้างได้แล้วนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ ต้อง ตัวที่4ผม เกษากระพือ Flutter Mane หรือว่าฮามาตะคุคามิ Pokemon พาราดอกนะผม ประเภทแฟรี่ แล้วก็ผีนะครับ มีพลังเหมือนกันนะผม สังเคราะห์พลังโบราณ ใครมาตั้งชื่อภาษาไทยวะเนี่ย โปเกเด็กหมายเลข200โอเคนะครับผม ซูซานครับ let's go ต้องเอาตัวนี้ขึ้นนะ เอาชืบ อยู่ในสุสาน มูมาจิ มูมาจิ มา ควิกบอล ฟอร์ไซ มอไซ ฟอสวิป นะเจอฟอร์ไซกับฟอสวิปเข้าไปแล้วก็รีเวลบอลครับ โอเค ตัวนี้ไม่ต้องเก็บเวลให้ ไปเลยครับ แล้วก็ สวิต โอเคทำเมตามอน <laughs> มายืนแต่ไฟตรงนี้ไหม มาแล้วครับผมนะเกษากระพือ ใครเป็นคนตั้งชื่อให้วะ Pokemon ผีไม่สามารถใช้ False Swipe ได้นะครับผม ต้องฟอร์ไซก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอซอสแดนฮะ ซอสแดนฮะ ซอสแดนฮะ False Swipe ครับ ถ้าฟอร์ไซแล้วจะใช้ False Swipe ได้ เรียบร้อยนะครับผม level up กระจุยเลย <laughs> โอเคนะครับผม เพนสปิด เดี๋ยวขอให้น้อง level up แป๊บหนึ่งนะครับผม พอดีน้องเพิ่งจับมา โอเค Flutter Mane ครับผมนะ หรือว่าเกษากระพือนะฮะ ก็จับเสร็จสิ้นนะครับผม โอเค ใครชอบการนำเสนอแบบนี้นะครับผมนะ ก็นะครับผม อย่าลืมติดตามชมกันด้วยใน part หน้าสำหรับ Pokemon พาราด็อกในอดีตนะครับผม วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม